สามสี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ฝนตกหนักมากนะ พื้นที่ แถวอำเภอเมือง หรือว่า อำเภอใกล้เคียงเนี่ย ก็เรียกว่าน้ำท่วมสูงมาก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือไม่กี่วันที่ผ่านมา ภูเขียวนี่ก็ น้ำท่วมสูงมากทีเดียว แต่ว่าพวกเราที่อยู่บนเขานะ ก็ไม่ต้องไป ลุยน้ำ นะเหมือนคนที่อยู่ข้างล่าง อาจจะ เจอน้ำท่วมบ้างนะแต่มันก็ไม่นานประเดี๋ยวประดาว ไม่เหมือน คนที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอ หลายอำเภอที่กล่าวมา อันนี้เพราะอะไรนะ เพราะเราอยู่บนที่สูง น้ำ ที่ ไหลทะลักเนี่ย มันก็ไหลจากบนเขาเนี่ยลงสู่เบื้องล่าง และน้ำท่วมข้างล่างเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะ ท่วมขึ้นมาถึง บนหลังเขาได้ ต้องเรียกว่าเราโชคดีนะที่อยู่บนที่สูงอยู่บนเขา การที่ตัวเราอยู่บนเขาอยู่บนที่สูงก็ทำให้น้ำ ท่วมไม่ถึง จะเรียกว่าการอยู่บนที่สูงนี่เป็นชัยภูมิ นะ ที่เหมาะมากเลยทีเดียว แต่ที่จริงเนี่ย การอยู่บนที่สูงเนี่ยนะ มันไม่ใช่เป็นแค่ชัยภูมินะ ของร่างกายเท่านั้นนะแต่มันก็ยังสามารถจะเป็นชัยภูมิของจิตใจด้วย การที่ตัวอยู่บนที่สูงเนี่ย น้ำท่วมไม่ถึงชั้นใดนะ ถ้าใจอยู่บนที่สูงเนี่ย ความทุกข์มันก็ท่วมไม่ถึงชั้นนั้นนะ ใจอยู่บนที่สูงเนี่ย หมายความว่าอย่างไรนะ มันไม่ได้หมายความเพียงว่า จิตใจมีคุณธรรมสูงส่ง แต่หมายถึงการที่ใจเนี่ยอยู่เหนือโลกนะ คำว่าเหนือโลกเนี่ยก็มีคำ อยู่คำหนึ่งเรียกว่าโลกุตระโลกุตระนี่คือเหนือโลก ถ้าใจเราเนี่ยอยู่ในระดับโลกุตระนี่มันก็เรียกว่า อยู่เหนือโลก เมื่ออยู่เหนือโลกนะ ความทุกข์ ของชาวโลกนี่มันก็ ทั่วไม่ถึงนะ เหนือโลกเนี่ย หรือโลกุตระเนี่ย ความหมายหนึ่งที่ เข้าใจได้ง่ายคือว่า เหนือโลกธรรม โลกธรรมเราก็รู้ดีอยู่แล้วนะมันมี อยู่สองฝ่ายนะโลกธรรมฝ่ายบวกกับโลกธรรมฝ่ายลบ แล้วมันก็อยู่คู่กันนะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ เจอสรรเสริญก็พบกับคำนินทารวมทั้งสุขทุกข์ ใจที่อยู่เหนือโลกเนี่ยคือใจที่อยู่เหนือโลกธรรม ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่เจอกับ การได้ลาภเสื่อมลาภการได้ยศเสื่อมยศหรือว่าสรรเสริญนินทานะ อันนี้มันเป็นธรรมดาโลกที่ทุกคนต้องเจอ แต่ว่า เมื่อเจอแล้วเนี่ยก็ จิตใจไม่ได้หวั่นไหว ได้ลาภก็ไม่ได้ เพลิดเพลินจนหลงไหล เสื่อมลาภก็ไม่ได้ เศร้าหรือว่าคับแค้น หรือจมอยู่ในทุกข์นะ อันนี้เรียกว่าจิตเนี่ยอยู่เหนือโลกนะจิตอยู่เหนือเหนือโลกธรรม มันก็เป็น สิ่งที่ชี้วัดถึงความเป็น โลกุตระหรือเป็นคุณสมบัติหนึ่งของโลกุตระธรรม ภาวะที่อยู่เหนือโลก ที่อยู่เหนือโลกธรรมได้เนี่ย ก็เพราะว่า อยู่เหนือ การมีการหมด อยู่เหนือการได้การเสีย อยู่เหนือสรรเสริญนินทา คำว่าอยู่เหนือในที่นี้ก็หมายความว่า จิตเนี่ยไม่ยึดติดจิตเป็นอิสระ ทำให้กระทบไม่ถึง และทำให้ ถูกครอบงำไม่ได้ จิตไม่ยึดติดเป็นอิสระ ไม่ยึดติดอะไรเป็นอิสระจากอะไรนะก็ ไม่ยึดติดและเป็นอิสระจาก การมีการหมดการได้การเสีย รวมทั้งสรรเสริญนินทา ก็ยังต้องเจอสิ่งเหล่านี้อยู่นะ ตราบใดที่ ยังอยู่ในโลกนี้ แต่ว่าใจเนี่ยก็สามารถจะอยู่เหนือ สิ่งเหล่านี้ได้ในแง่ที่ว่า จิตเป็นอิสระจากมัน ไอ้ความผันผวนของสิ่งเหล่านี้ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนี่มันก็กระทบไปไม่ถึง ไม่สามารถจะครอบงำได้ ไม่ว่าบวกหรือลบ ทำไมจิต จึงเป็นอิสระนะก็เพราะไม่ยึดติด ในสิ่งเหล่านี้ เมื่อไม่ยึดติดในสิ่งเหล่านี้ความผันผวนปรวนแปรที่เกิดขึ้นก็ไม่สามารถจะส่งผลกระทบ ต่อจิตใจได้ และเมื่อเป็นอิสระ จากสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่สามารถจะ มีอำนาจครอบงำจิตใจได้ มีก็ไม่เหลิง หมดก็ไม่ทุกข์ หรือว่าคร่ำครวญคับแค้น อันนี้เพราะอะไรนะทำไม จิตจึงไม่ยึดติดเป็นอิสระจากมันได้ ก็เพราะเห็นว่า มีกับหมดได้กับเสีย สรรเสริญนินทานี่มันก็เป็น เป็นแค่สิ่งสมมุตินะ เป็นสิ่งสมมุติ นี่ประการหนึ่งก็เพราะรู้ว่ามันไม่เที่ยง ไอ้คำว่ามีกับหมดนี่มันก็ชี้อยู่แล้วนะว่ามี มีไม่นานก็หมดนะ ได้ ไม่ช้าก็เร็วก็เสีย นะ สรรเสริญก็เหมือนกันนะมันก็มาคู่กับนินทา ถ้าไปยึดมัน ก็ทุกข์ เมื่อเมื่อรู้เช่นนี้ก็ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งนั้น ก็เห็นว่ามันไม่เที่ยง การที่เห็นว่ามันเป็นสิ่งสมมุติ นะ และเห็นว่ามันไม่เที่ยงนี่ก็เป็นเรื่องของปัญญา เมื่อรู้เช่นนี้มีปัญญาอย่างเช่นนี้มันก็ จิตมันก็วาง ไม่คิดจะเข้าไปยึด เมื่อไม่ยึดไม่ติดจิตก็เป็นอิสระ เมื่อจิตเป็นอิสระ มันจะเป็นไปอย่างไรก็ไม่สามารถจะ กระทบถึงใจได้ เหมือนกับน้ำท่วม มันก็ไม่สามารถจะท่วมมาถึงบนหลังเขาได้เพราะ มันอยู่บนที่สูงนะ จิตที่อยู่สูงเนี่ยความทุกข์เพราะมีหมดได้เสีย ความทุกข์เพราะหมดเพราะเสียนี่มันก็ไม่สามารถจะ กระทบถึงได้รวมทั้งคำติฉินนินทาว่าร้าย ที่จริงมันก็ไม่ใช่เฉพาะอยู่เหนือ มีอยู่เหนือหมดอยู่เหนือได้เหนือเสียอยู่เหนือสรรเสริญนินทา มันรวมถึงการอยู่เหนือดีเหนือชั่ว นะ อยู่เหนือ สิ่งที่เรียกว่าสุภาพหยาบคายก็ได้ และดีชั่วนี่มันก็เป็นเรื่องของสมมุตินะ แล้วมันก็ไม่เที่ยง และที่สำคัญคือว่าพอไปยึดเข้า ดีแค่ไหนก็กลายเป็นโทษนะ อย่างเช่นความดีเนี่ยนะ ถ้าไปยึดเมื่อไหร่เนี่ย มันก็เกิดโทษทันที เช่นเกิดความติดดี หรือเปิดช่องให้ ตัวกิเลสเช่นตัวกูของกูนี่เข้ามาครอบงำ ดีนี่มันก็เลย สามารถจะก่อทุกข์ก่อโทษขึ้นมาได้ และใน และส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสมมุติ เป็นเรื่องของนิยามเป็นเรื่องของการบัญญัติ ของผู้คนใน แต่ละที่ในแต่ละเวลาด้วย ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น เช่นเดียวคำสิ่งที่เรียกว่าสุภาพหรือหยาบคายก็เหมือนกัน สุภาพก็ถือว่าดีหยาบคายก็ถือว่าชั่ว แต่มันก็ แปรผันไม่แน่นอน เมื่อสองร้อยปีก่อนเนี่ยนะ คำที่หยาบคายเนี่ย มันไม่ใช่คำว่ากูและมึงนะสมัยนี้คำว่ากูและมึงถือว่าเป็นคำหยาบคาย แต่เมื่อสองร้อยปีก่อนเนี่ยคำว่ากูและมึงไม่ใช่หยาบคายเลย เป็นคำธรรมดา คำหยาบคายเนี่ยและหยาบคายมากๆคืออะไรรู้ไหม ติดเนื้อต้องใจ และที่หยาบคายมากที่สุดก็คือว่าไว้เนื้อเชื่อใจนะ ไม่น่าเชื่อนะคำว่าติดเนื้อต้องใจนี่เป็นคำหยาบคายมากเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว ยิ่งไว้เนื้อเชื่อใจนี่ถือว่าหยาบคายที่สุดเลย จนกระทั่งรัชกาลที่สี่เนี่ยถึงกับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเลยนะ ห้าม ราษฎรเนี่ยเขียนหรือพูดคำนี้นะห้ามเด็ดขาดเลยนะติดเนื้อต้องใจหรือไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย แต่สมัยนี้นี่คำว่าไว้เนื้อเชื่อใจเป็นการเป็นของดีไป คนเราต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันดิ เราก็พูดกันได้เป็นปกติ แถมถือว่าเป็นคำดีซะด้วย อันนี้ก็เป็น เป็นตัวอย่างว่าเนี่ย ไอ้ความหมายของดีชั่วสุภาพหยาบคายมันก็ ไม่เที่ยง เพราะเป็นสิ่งสมมุตินะ ในบางยุคสมัยถือว่าเป็นคำที่หยาบคายมากคำนี้ แต่พอมาถึงยุคของเรานี่เป็นคำที่ธรรมดาเป็นคำที่ดูดีได้ซ้ำและควรจะมีให้แก่กันและกันนะความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย เป็นคนที่รู้ทันสมมุตินะ ก็จะไม่ติดสมมุตินะ จิตก็จะอยู่เหนือ สิ่งที่ว่าดีชั่ว มากน้อย สุภาพหรือหยาบคายเป็นต้นเนี่ย รวมทั้งอยู่เหนือสุขและทุกข์ด้วยนะ จิตที่อยู่เหนือโลกคือจิตที่อยู่เหนือสุขและทุกข์ ไม่ได้แปลว่าจะไม่เจอสุขไม่ได้แปลว่าจะไม่เจอทุกข์นะก็เจอ แต่ว่าสุขและทุกข์นี่มันไม่สามารถจะ ทำอะไรจิตใจได้ เพราะจิตอยู่สูงนะ เหมือนกับเราอยู่บนที่สูงน้ำก็ท่วมไม่ถึง สุขทุกข์เนี่ย ถ้าไปยึดมันเข้า มันก็เกิดทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยนะ หลวงพ่อชาท่านเปรียบนะว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยมันก็เหมือนกับ หางงูกับหัวงูนะ จับหัวงู งูมันก็ฉกกัด ถ้าเป็นงูพิษก็ถึงตาย จับหางงู ถ้าวางไม่ไม่ทันมันก็แว้งมากัด ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าสุขหรือทุกข์นี่ก็ อย่าไปยึดอย่าไปเอามัน จิตที่ไม่ยึดจิตที่ไม่เอา สุขและทุกข์นี่ก็เรียกว่าเป็นจิตที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ ดีชั่วเหมือนกันนะหลวงพ่อชาท่านก็เปรียบอารมณ์ดีชั่วเนี่ยมันก็เหมือนกับงูพิษเหมือนกันนะที่อันตราย มันเลื้อยมาถ้าเราไม่ไปเข้าใกล้มันไม่ไปทำอะไรกับมันก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าไปจับมันเมื่อไหร่เนี่ย ก็เกิดอันตรายขึ้นมา สิ่งดี สิ่งชั่วนะก็เหมือนกันนะ อย่าไปจับมันอย่าไปยึดมัน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะ แต่ว่า เราก็ เห็นโทษของมันเห็นโทษของความยึดติด อาจจะใช้ได้จะเกี่ยวข้องได้นะแต่ว่า ก็ใช้โดยจิตที่เป็นอิสระเป็นนายเหนือมัน ไม่ได้ยึดติด ยิ่งอย่าว่าแต่เลยเลยเมื่อทำธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็สอนว่าอย่าไปยึดติดนะ เปรียบเหมือนแพที่มีไว้ข้ามฝั่ง พอข้ามฝั่งแล้วก็อย่าแบกแพนั้น ติดตัวไปด้วยนะ คนฉลาดก็ต้องวางแพไว้ ที่ริมน้ำแล้วก็เดินตัวเปล่าขึ้นฝั่งไป นี่ขนาด ธรรมหรือกุศลธรรมนะที่พระองค์แสดงนะ ยังยึดไม่ได้นะภาษาอะไรกับอกุศลธรรมนะหรือความชั่วเนี่ย ยิ่ง ไม่ควรยึดแล้วก็ ไม่ควรข้องเกี่ยวกับมันเลยด้วยซ้ำ ไอ้จิตที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นี่เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่า ทั้งสุขและทุกข์นี่มันก็ไม่เที่ยง และไปยึดมันถ้าไปยึดมันเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น คนธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ หรือสองอย่างคู่กันไปเลย คือรักสุขเกลียดทุกข์นะ ไอ้ความรักสุขเกลียดทุกข์นี่มันก็มีประโยชน์นะ มันก็ทำให้คนเนี่ยขยันขันแข็งเพราะว่า อยากจะห่างไกลจากความยากความจน ความลำบาก แล้วก็อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย หลายคนมาทำความดีรักษาศีลก็เพราะ ปรารถนาความสุข ในชีวิตนี้แล้วก็ชีวิตหน้าหรือภพหน้า แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยง ความชั่วหรือการทำบาป เพราะว่ามันจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ ไอ้ความรู้สึกเกลียดทุกข์มันก็เป็นแรงผลักดันนะ ที่ทำให้คนเราเนี่ย เข้าหาความดี หรือว่าทำสิ่งดีแล้วเว้นความชั่ว แต่ว่ามันก็เป็นโทษเหมือนกันนะ ไอ้คำว่าไอ้ความรักสุขเกลียดทุกข์เนี่ย เพราะว่าไม่ว่าเราจะ หลีกหนีความทุกข์อย่างไรเนี่ยในที่สุดความทุกข์ก็ต้องเกิดขึ้นกับเรา อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินเงินทองของเรา เกิดขึ้นกับร่างกายของเรา เกิดขึ้นกับงานการของเราหรือเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์กับผู้คนที่แวดล้อม อย่างที่เราสวดทุกวันทุกเช้า ประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ สิ่งที่รักที่พอใจมันก็หนีไม่พ้น สามสี่อย่างนี้แหละ ทรัพย์สินเงินทอง ร่างกายรวมทั้งสุขภาพหน้าตา การงานการเรียนแล้วก็ คนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย พ่อแม่พี่น้องคู่ครอง งั้นถ้าหากว่าในเมื่อ เราหนีความทุกข์ไม่พ้นเนี่ยถ้ามันถ้าทุกข์เกิดขึ้นกับเราแล้วเราเกลียดมัน นะ ก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่นะ เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการผลักไส นะเช่นเจ็บป่วยแล้วเนี่ยแทนที่จะป่วยแต่กายก็ป่วยใจด้วยเพราะว่าใจมันโวยวายตีโพยตีพาย นะ มันคร่ำครวญ ในความคร่ำครวญเนี่ยนั่นคือการซ้ำเติมตัวเอง เพราะว่าพอเกิดขึ้นแล้วก็ใจก็เป็นทุกข์ ก็กลายเป็นทุกข์สองต่อนะคือป่วยกายและป่วยใจความสูญเสียก็เหมือนกันนะก็ถือเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเรา ทนมันไม่ได้รับมันไม่ได้เพราะเราเกลียดมัน เราก็จะเสียทั้งเงินเสียทั้ง ความสุขหรือว่า ไม่ใช่เสียแค่เงินแต่ใจก็เสียด้วย ไอ้ความเกลียดทุกข์นี่มันก็ มันสร้างปัญหาคนเราเหมือนกันนะ ในเมื่อทุกข์เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นเนี่ย เมื่อมันเกิดขึ้นเราควรจะยอมรับมันมากกว่า ไม่ใช่ผลักไสหรือปฏิเสธ เพราะเรายอมรับมันนะ เมื่อป่วยมันก็ป่วยอย่างเดียวคือป่วยกายนะใจไม่ป่วย เมื่อเสียก็เสียอย่างเดียวคือเสียทรัพย์ใจไม่เสีย แต่พอเราไม่ยอมรับพอเราปฏิเสธมัน ใจก็เป็นทุกข์ตามไปด้วย และที่ไม่ยอมรับที่ปฏิเสธมันเพราะอะไรเพราะว่าเกลียดนี่ไง เหมือนกับเวลาเราเกลียดใครสักคนเนี่ย ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลย เพียงแค่เขาปรากฏมาให้เราเห็นเนี่ย นะเราก็มีอาการ ร้อนรุ่มในจิตใจบางทีความดันขึ้นเลย นะไม่ว่าความเกลียดหรือความโกรธ รวมทั้งความกลัวด้วย ของบางอย่างก็มันก็ไม่มีอันตรายอะไร แต่พอเกลียดมันเข้านี่โอ้มัน ใจสั่นเลยนะ อย่างเช่นตุ๊กแกเนี่ยหรือว่าแมงมุมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยแต่พอเกลียดมันหรือกลัวมันนี่ ความดันขึ้นเลย ไอ้ความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งนั้นที่เราเห็น แต่เกิดขึ้นจากความรู้สึก เกลียดมัน ซึ่งมันอยู่ในใจเรา เหมือนกับลิงเนี่ยเกลียดกะปิเนี่ยกะปินี่มันก็ไม่ได้ทำร้ายลิงเท่าไหร่นะ แต่ทันทีที่ลิงเนี่ย มือถูกกะปิเนี่ยโอ้มันจะเอานิ้วเอามือนี่ถู กับเปลือก ต้นไม้ หรือถูก้อนหินเพื่อที่จะ ขจัดกะปิหรือกลิ่นกะปิออกไป แต่ว่าทำยังไงยังไงกลิ่นกะปิก็ยังติดอยู่ นะ มันยิ่งถูใหญ่ถูใหญ่ถูใหญ่ จน หนังถลอกเกิดเป็นแผลเลือดไหล ถามว่าที่มันมีแผลเวอะหวางเนี่ยเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะกะปินะแต่เพราะความเกลียดกะปิ กะปิไม่ได้ทำร้ายมันจนมีแผลเวอะหวะแต่ความเกลียดกะปิต่างหาก ไอ้ความเกลียดทุกข์ก็เหมือนกันนะ บางทีทุกข์เนี่ยไม่ได้ทำร้ายเราเท่ากับความเกลียดมัน พอเกลียดมันเข้าเนี่ยโหมัน จิตใจย่ำแย่เลยเรียกว่าทุกข์คูณสองคูณสามเลย รักสุขก็เหมือนกันนะ รักสุขเนี่ยว่ามีสุขมาก็โปรดปราน นะเคลิบเคลิ้ม หลงไหลเพลิดเพลิน ถ้ามันอยู่กับเราไปตลอดก็ดีหรอก ปัญหาคือมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่ว่าสิ่งที่ให้ความสุขหรือตัวความสุขเอง บางทีสิ่งที่ให้ความสุขกับเราก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ความรู้สึก สุขเนี่ยมันแปรเปลี่ยนไป อย่างเช่นอาหารที่อร่อยเนี่ยมันก็ยังอร่อยเหมือนเดิมแต่ถ้ากินทุกมื้อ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  สองสามอาทิตย์เนี่ยมันจะไม่อร่อยแล้วมันจะไม่รู้สึกมีความสุขแล้ว มันจะค่อยมันจะเริ่มเบื่อแล้วต่อไปก็เริ่มเอียน แล้วต่อไปถึงกับอาเจียนเลยก็ได้ หรือว่ามีมีเพชรมีทอง ได้มาก็มีความสุข แต่พอผ่านไปนานๆเข้าความสุขมันก็จืดจางความยินดีเพลิดเพลินก็จืดจาง กลายเป็นความรู้สึกเฉยๆอยากได้อีกอยากได้เพิ่ม ไอ้ความสุขเนี่ยมันไม่เที่ยง พอมันสูญไปพอมันหายไปก็เกิดความเสียใจขึ้นมา เมื่อคนที่รักลูกนะ พอลูกเกิดป่วยขึ้นมาหรือลูกเกิดล้มหายตายจากไปโอ้มันมันทุกข์ทันทีเลย เพราะว่าลูกเนี่ยก็หรือคนรักนี่ก็ ไม่เที่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรักสุขเนี่ยมันก็สร้างปัญหากับคนเราเหมือนกันนะ มันเป็นตัวที่ทำให้ผู้คนเนี่ย เป็นทุกข์นะยามที่สิ่งที่ให้ความสุขหรือตัวความสุขนี่มัน จืดจางลงไปหรือหายไป งั้นถามว่าไม่อยากทุกข์เนี่ยก็ต้อง นะ เปลี่ยนความรู้สึกนะ จากรักสุขนะ เป็นว่าเฉยๆต่อความสุข หรือจากความเกลียดทุกข์ก็เป็นความรู้สึกเฉยๆต่อความทุกข์ นะไม่ว่าจะสิ่งนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราหรือว่าเป็นอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ในใจ ถ้าเราเฉยๆต่อความสุขเฉยๆต่อความทุกข์คือไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์เนี่ย นะ ใจมันก็จะ เรียกว่าเหนือสุขเหนือทุกข์นะ มันก็เป็นภาวะที่เรียกว่าอยู่เหนือโลกอีก นะอีกแง่หนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็ควรจะยกจิตของเราให้ สูงเหนือเหนือสุขเหนือทุกข์ด้วยเช่นเดียวกับเหนือดีเหนือชั่ว นะ เหนือ ได้เหนือเสีย เรื่องอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่เกิดจากการใคร่ครวญนะ ว่า รักสุขทำให้เกิด ปัญหา แล้วก็เกลียดทุกข์ก็เป็นการซ้ำเติมปัญหาหรือทำให้ทุกข์มากขึ้น แต่มันเกิดขึ้นได้จากการที่ใจเราได้เรียนรู้ ว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีก็ไม่น่าเอา เรารู้อย่างนั้นได้เนี่ยด้วยการฝึกจิตนะ เดี๋ยวว่าการเจริญสตินี่มันช่วยทำให้เราเนี่ย มีจิตที่ เป็นกลางนะต่อสุขและทุกข์ได้ เวลาสุขนะ ไม่ว่าจะเป็นความ สงบความยินดีเอิบอิ่ม หรือความชุ่มฉ่ำใจเราก็เห็นมัน เห็นมันก็วางใจเป็นกลางกับมัน นะ เรียกว่าสุขก็ไม่เอาถึงเวลาทุกข์มีความหงุดหงิดมีความ ขุ่นเคือง นะหรือคับแค้นด้วยซ้ำโกรธเกลียดปรากฏขึ้นมาในใจก็เห็นมัน เห็นมันแต่ว่าไม่เข้าไปเป็นมันอันนี้ก็เรียกว่า ใจนี่ไม่เอานะไม่เอาทุกข์ ก็อยู่เหนือมันเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้น สุขและทุกข์เกิดขึ้นกับกายเกิดขึ้นกับใจแต่ว่า ใจเราเนี่ยนะ อยู่เหนือมันคือไม่ยึดไม่ติดมัน เป็นอิสระจากมัน มีสุขก็ไม่เอามีทุกข์ก็ไม่ผลักไส งั้นถ้าเราฝึกใจของเราแบบนี้นะ ด้วยการเจริญสติเนี่ย แล้วเราก็จะเห็นว่า ความคิดดี ก็ตามความคิดไม่ดีก็ตามนี่ มันก็ไม่น่าเอาเหมือนกัน หลวงพ่อคำเขียนท่านก็สอนนะว่าคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง คือไม่เอามันก็แค่ดูมันเห็นมัน ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปตะครุบมันหรือผลักไสมัน เราสามารถฝึกใจเป็นกลางต่อสุขและทุกข์ดีและชั่วได้ มีอารมณ์ ที่เป็นบวกเกิดขึ้น นะ เราก็ไม่เคลิ้มคล้อย นะไม่โอบกอด มีอารมณ์ที่ เป็นลบ เราก็ไม่ผลักไสมัน ปฏิบัติกับมัน อย่างเท่าเทียมกัน นะ ก็คือว่า วางใจเป็นกลางกับมันเรียกว่ารู้ซื่อๆหรือว่าดูมันเฉยๆนะ อันนี้มันเป็นการช่วยทำให้ จิตของเราเนี่ยนะเกิดปัญญาจนกระทั่ง นะเห็นว่า ทั้งสองสิ่งเนี่ยนะ มันก็มีค่าเสมอกัน มันเป็นตัวทุกข์เหมือนกัน ความคิดดีก็เป็นตัวทุกข์ความคิดชั่วก็เป็นตัวทุกข์ สุขก็เป็นตัวทุกข์ทุกข์ก็ยิ่งเป็นตัวทุกข์เข้าไปใหญ่ และยิ่งถ้าเรา สนใจ ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เราก็จะเห็นว่า คิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามหรือว่า อารมณ์ฝ่ายกุศลหรืออารมณ์ฝ่ายอกุศลอารมณ์ฝ่ายบวกหรืออารมณ์ฝ่ายลบเนี่ย ในแง่ของ สภาวธรรมแล้วก็มีค่าเหมือนกัน คือมาแสดงสัจธรรมตัวเดียวกันให้เราเห็น คือไตรลักษณ์นะ อนิจจังทุกขังอนัตตามันมีค่าเสมอกัน เมื่อมองในระดับของปรมัตถธรรม หรือมองในระดับของสัจธรรมเนี่ย มันแสดงธรรมตัวเดียวกันนะไม่ว่าความโกรธความเกลียดหรือความรัก นะไม่ว่า อารมณ์สุขหรืออารมณ์ทุกข์มันแสดงสัจธรรมตัวเดียวกัน มันสอนธรรมตัวเดียวกันให้กับเราคือเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาโดยเพราะนะ การไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็มีสองระดับนะระดับหนึ่งคือระดับโลกียะ ระดับโลกียะนี่ก็หมายถึงการเกี่ยวข้องกับผู้คนการทำงานทำการ นะการกินอาหาร นะการเกี่ยวข้องกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม อันนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าจริยธรรมนะคือความดี ในระดับโลกียะเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำความดีเราเว้นความชั่ว แต่ว่า มันมีระดับหนึ่งของชีวิตจิตใจเราคือระดับโลกุตระ ระดับเหนือโลก ตรงเนี้ยสิ่งสำคัญคือสัจธรรมสัจธรรมที่ มันมันอยู่เหนือดีเหนือชั่วมันอยู่เหนือสมมุติ เราจะ เราจะเรียนรู้แต่เรื่องจริยธรรมอย่างเดียวไม่พอนะต้องยกระดับไปสู่ระดับสัจธรรม จนเห็นถึงความจริงที่เป็นปรมัตถธรรม ซึ่งทำให้เราเนี่ยทำให้จิตเนี่ยมันอยู่เหนือดีเหนือชั่วเหนือ เหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบวกเหนือลบได้ และถึงตอนนั้นแหละจิตมันก็จะ เรียกว่ามีชัยภูมิที่ ความทุกข์ ไม่สามารถจะกระทบถึงได้นะเพราะว่า จิตมันอยู่เหนือโลกแล้วอยู่เหนือทุกข์แล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้นะ ด้วยการ ภาวนาด้วยการ เจริญสตินะ จาก ขั้นที่นำเราไปสู่ความสงบนะจนกระทั่งทำให้เราเกิดความสว่าง เห็นความจริงเห็นสัจธรรม จนกระทั่ง อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ได้ อันนี้เรียกว่ามันจะเข้าถึงภาวะสุขเหนือสุขได้อย่างแท้จริง